ชุดนี้เป็นอ่าลูกป้อน sun cheek นะครับ เราจะดูเรื่องสลับคอกให้ด้วยไม่ไม่ให้เลือดชิดนะครับผม
ค่ะ
blue normal นะครับ
ค่ะ
อ่าที่มี split violet นะครับเป็นนก crimson นะ
ค่ะ
อ่าก็ชุดนี้พร้อมเป็นนกพร้อมทำครับขายยกคู่เลย
ค่ะ
อันนี้ sun conure นะครับ พร้อมทำนะครับอ่าที่บอกว่าคู่ละหมื่นอ่าตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับชุดนี้เป็น
ค่ะ
ringneck นะครับ
ค่ะ
เป็นม่วงซิงเกิลแล้วก็ pied ด้วย
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่นกสมบูรณ์ฟาร์ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้เป็นลูกป้อนนะครับ เป็นลูกป้อน green cheek นะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมมี pineapple มี yellow side มี cinnamon ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็อ่ะราคาอ่าพันสามครับผมครับ
ค่ะ
มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับผม ชุดนี้ยังยังยังส่งต่างจังหวัดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
น้องยังเล็กเกินจะไม่ปลอดภัยในการเดินทาง
ครับ ครับผม
ค่ะ แต่ถ้าน้องโตกว่านี้ก็ยังสามารถส่งได้
ครับผมได้ ถ้าโตกว่านี้สักอ่าอาทิตย์หน้า
ค่ะ
หรือสักอีกสองอาทิตย์ก็ก็พร้อมส่งครับ ครับผมครับ
ค่ะ ก็ทางร้านเองก็สามารถส่งให้ได้ทุกจังหวัดนะ
ครับผมได้ครับตาม
ค่ะแต่ว่าถ้าไซส์เล็กอย่างเงี้ยก็คือยังขออนุญาตไม่ส่ง เพราะว่าห่วงความปลอดภัยของน้อง
ครับ ครับ หรือมาดูที่หน้าอ่าไซส์เนี่ยมาดูหน้าร้านดีดีที่สุดครับ ครับผมครับ
ค่ะ แต่ถ้าเขาโตกว่านี้อีกนิดนึงอะส่งได้
ครับผมครับ
ค่ะ
ชุดนี้เป็นอ่าลูกป้อน sun cheek นะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกตัว
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้เสกเพศนะครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งก็ชุดนี้ก็อ่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ส่งได้ครับ
ค่ะ
ถ้าต่างจังหวัดส่งได้เลยครับผม
เขาเข้าหา
อันนี้ก็ชุดนี้ก็อ่าอยู่ที่ตัวละแปดพันครับ
ค่ะ
ตัวละแปดพัน
เขาหายังขอกินนะ
ครับ ก็ของที่ฟาร์มเรามีเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มจะหมดแล้ว เริ่มจะช่วงนี้จะเริ่มจะจะพักไม่ไม่ค่อยได้ไข่แล้วครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ เขายังเชื่องเนาะเข้าหานึกว่าจะให้ป้อนไง เต็มกล้องเลยเด็ก
ถ้าลูกค้าสะดวกมามามาคัดหรือมาดูที่ร้านก็ได้นะครับบางตัวค่อนข้างค่อนข้างแดงอยู่
ๆค่ะ ค่ะ <laughs> หนูชอบเข้าหากันอย่างเดียวเลย ค่ะ
sun cheek ชุดนี้สองตัวนะครับ ตรวจเพศแล้วเป็นตัวตัวผู้ทั้งคู่
ค่ะ
เริ่มบินแล้วนะครับ กินเองครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าถ้าลูกค้าสนใจจะจะป้อนเสริมก็ก็ได้ครับ ชุดนี้ก็ขายอยู่ที่
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย ครับ ตัวละแปดพันห้าร้อย
ค่ะ ตัวละแปดพันห้า
ครับตอนนี้เหลือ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 อยู่สองตัวครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ไซส์นี้ส่งต่างจังหวัดได้
ส่งต่างจังหวัดได้ครับ มีส่งไปเหนือใต้บ้างแล้วครับ
ค่ะ
บางลูกค้าบางรายครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้อ่าสามตัวนี้นะครับอ่ามีมี blue pineapple หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็น dilute สองนะครับ
ค่ะ
dilute ชุดนี้อ่าทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวผู้นะครับเสกเพศมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าทั้งหมดอ่าระยะอายุนี้ก็อยู่แปดเดือนนะครับลูกค้าไปเลี้ยงอยู่อีกสักพักก็โอเคเลย
ค่ะ ค่ะ
สามารถเอา นกน่าจะลงรังเพาะได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อ่าตัว blue ตัว blue blue อ่อนเนี่ยสามพันแปดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัว dilute เนี่ยอยู่ที่ห้าพันห้าครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ลูกค้า สนใจก็ต่างจังหวัดมีสดสามารถส่งได้นะครับ ทั้งหมดนี้
ค่ะ <laughs>
นกนกสวยอยู่ครับแข็งแรงมากครับผม
ค่ะ โตจากลูกป้อนไหมคะนี้
อันโตจากลูกป้อนครับค่อนข้างเชื่องครับ
ค่ะ ค่อนข้างเชื่องนะ
ค่อนข้างเชื่อง
ยังเหมือนจะเข้าหานะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ชุดนี้เป็น green normal นะครับ
ค่ะ
ราคาพิเศษนะครับพันหกอ่ายังไม่ตรวจเพศนะครับ ก็ ยังที่ร้านเนี่ยยังพอมีอยู่เรื่อยๆในราคาพันหกถ้าสนใจก็อ่าทักเข้ามาหรือเข้ามา ที่ร้านพูดคุยได้นะครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะคะนี้
อายุตัวนี้พร้อมทำเลยครับ
อ๋อพร้อมทำ
ใช่พร้อมทำเลยครับ
ค่ะ
ครับผม หรือถ้าลูกค้าอยากให้ตรวจก็ ก็แจ้งได้นะครับมาเลือกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราตรวจให้ครับผมครับ
ค่ะ ทางร้านเองก็สามารถที่จะเช็คเพศให้ได้
เช็คให้ได้ครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะพี่ต้องบวกเพิ่มไหมอันนี้
อ่า ถ้าบวกบวกก็คือสองร้อยห้าสิบต่อตัว
ค่ะ
ครับผมครับ เป็น red pineapple นะครับเป็น red face นะครับแดงจากตรงหน้าถึงถึงถึงอกและตรงหัวไหล่ก็ยังแดงอยู่นะครับเป็นเป็นความแดงระดับระดับปีของที่ที่ฟาร์มเราแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มีตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ สามคู่นะครับขายตัวละ
ค่ะ
สามพันหกร้อย นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ตัวละนะ
ตัวละครับผม
สามพันหก
ครับเป็นเป็นนกอ่า เก้าเดือนแล้วครับเก้าเดือนแล้วก็คือ
ค่ะ
ลูกค้าเอาไปปรับสภาพไม่นานก็น่าจะเข้ารังได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็พร้อมใบเช็คเพศนะ
ครับผม อันนี้อ่า รวมใบเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมครับครับผม
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ชุดชุดที่ที่บอกราคาไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอยู่อีกกรงหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีอยู่สลับเราเราจะดูเรื่องสลับคอกให้ด้วยไม่ไม่ให้เลือดชิดนะครับผมครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีอยู่ประมาณสามคู่
สามคู่ครับสามคู่
ค่ะ
อันนี้ sun cheek ครับ เพศผู้ครับผม
ค่ะ
ก็ตัวนี้เก้าเดือนครับอ่าค่อนค่อนข้างค่อนข้างสวยครับ
ค่ะ
ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ก็ถือว่าอ่าความแดงก็ถือว่าระดับยังยังไม่ได้แดงมากนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ขายอยู่หมื่นหนึ่งพันครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
โตจากลูกป้อนไหมคะนี้
โตจากลูกป้อนเหมือนกันครับ
ค่ะ ส่วนมากของที่ฟาร์มที่ร้านนี้ก็จะโตจากลูกป้อน
ใช่ใช่ใช่จะล้วงจะล้วงมามาป้อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ ล้วงมาป้อนตั้งแต่เล็ก ๆ เลยครับผมครับ
ค่ะ
ชุดนี้เป็นนกพร้อมทำนะครับ มี
ค่ะ
มี yellow side อ่า แล้วก็มีอ่า pineapple นะครับ
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ อ่าพันแปดครับ นกพร้อมทำเลยครับผมครับ
ค่ะ ตัวละพันแปด
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เสกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากท่านใดอยากให้เสกก็บอกได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้กินเป็นนก crimson นะ
ค่ะ
อ่า ก็ชุดนี้พร้อมเป็นนกพร้อมทำครับขายยกคู่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาเขาหา
ขาย
ค่ะ
ค่อนข้างเชื่องครับ โตจากลูกป้อนที่ฟาร์มจะมีอยู่น่าจะมีอยู่หลายคู่นะครับ
ค่ะ
จะจะเซตเป็นคู่ๆให้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ขายแยกนะครับ เพราะว่าตัวเมียค่อนข้างหายากนิดนึง
ค่ะ
นะครับ ก็ สองปีกว่าแล้วชุดนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจถามมาได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็รับต้องรับเป็นคู่นะไม่ได้แยกนะ
รับเป็นคู่ เพราะว่าตัวเมีย
ค่ะ
ตอนนี้ออกมาค่อนข้างน้อยครับ
ค่ะ
ครับ
คู่ละเท่าไหร่นะคะ
คู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
ค่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับแต่ถ้าตัวผู้ท่านใดขาดเนี่ยเราเรามีเศษขายให้ได้นะ
ค่ะ
ครับ ถ้าตัวผู้ตัวผู้ได้อยู่ครับ
อ๋อถ้าถ้าสนใจเพศผู้ยังพอมีแบ่ง
ใช่ครับ แบ่งได้ครับ
ค่ะเพศผู้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ขายห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้านะค่ะ
ครับผมครับ อันนี้เป็น เป็น chin fallow นะครับ
ค่ะ
เป็น chin fallow ก็อันนี้พอดีผมจำจำเพศเขาไม่ได้ <laughs> นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเสกมาแล้วนะครับ ถ้าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ก็ทักมาได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะขายอยู่ที่หมื่นห้าครับคู่นี้ครับผมครับ
ค่ะ คู่ละใช่ไหม
คู่ละครับครับผมครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วนะคะนี้
อายุนี้พร้อมทำแล้วครับ
อ๋อพร้อมทำ
พร้อมทำนะครับ ปีกว่าด้วย
ค่ะ
อันถ้าจำไม่ผิดนี่คือน่าจะปีกว่าครับ
อันนี้เขาก็คือตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมคะ
เออคนจริงเสกมาแล้ว แล้วผมจำไม่ได้
อ๋อ แต่ว่าทางร้านก็มีเป็นคู่
จำไม่ได้ มีเป็นคู่อยู่ครับ มีเป็นคู่อยู่ ถ้าสนใจหาเนี่ยหรือว่าหาตัวอื่นที่มี split เข้ามา ให้เข้าคู่ได้ครับ ครับผมถ้าถ้าสนใจเรื่องตัวตัว
ค่ะ
fallow เนาะครับผมครับ
ค่ะ
เป็น green fallow นะครับ
ค่ะ
อ่ามี split blue ด้วยนะครับถ้าลูกค้าต้องการนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมน่าจะมีอยู่อยู่อยู่หลายตัวอยู่ที่ฟาร์ม
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ที่ผมมีเนี่ยมันเป็นเพศผู้
ค่ะ
นะครับน่าจะเหลืออยู่เป็นเพศผู้ครับสามารถก็เอาไปเข้าตัวอื่นที่ที่ต้องการไปทำ blue ได้เหมือนกันหรือใครที่มี blue fallow เนาะก็สามารถเอามาเข้าคู่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เผื่อจะได้จ่ายจ่ายจะได้จ่ายเป็น fallow blue มานะครับตัวนี้มี split blue ด้วย
ค่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ตัวนี้ห้าพันห้าครับเป็นนกพร้อมทำเหมือนกันครับ
ห้าพัน ค่ะ
ครับตอนนี้ที่ฟาร์มเหลือแต่ตัวผู้นะครับ
ค่ะ มีแต่ตัวผู้นะ
ครับ
ค่ะ
ชุดนี้เป็นชุดอ่า blue normal นะครับ
ค่ะ
อ่าที่มี split violet นะครับอ่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยสนใจเนี่ยก็ทักมานะครับตอนนี้เราก็ยังเหลืออยู่นกอยู่อยู่ไม่มากแล้วก็ส่งลูกค้าไปให้ให้หลายท่านแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับลูกค้าจะให้จัดชุดเป็นเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่นะคะนี้
อันนี้แปดเดือนครับ
ค่ะ
ชุดนี้แปดเดือนแหละครับผม
ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะพี่
ราคาราคานี่อ่าอยากให้ทักเข้ามาทางทาง
ค่ะ
ทางโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ครับสอบถามก็ได้ครับ
ค่ะ ราคาก็เดี๋ยวสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้
ครับ หรือจะสนใจที่เป็น violet เลยก็ได้นะครับ violet เราตอนนี้เราก็มีอยู่ที่ที่ฟาร์มอยู่หลายหลายตัวอยู่นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ครับผมหรือว่าจะขอที่จะเข้ามาดูอย่างเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ค่ะ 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 เหมือนเขาเชื่องเหรอพี่
เชื่องครับเชื่องเชื่องเชื่อง
เข้าหาเนาะ ค่ะ จะตามมืออะเข้าหา
เชื่องครับ ถ้าของที่ฟาร์มจะเอามาป้อนตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ
ใช่ครับบางตัวก็มาตั้งแต่ยังแดงๆเลยครับครับผมอันนี้เป็นอ่า
ค่ะ
blue fallow นะครับ
ค่ะ
ที่มี split violet เหมือนกันนะครับอันนี้พ่อนกเนี่ยเป็น violet นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนแม่นกเป็นอ่า fallow อ่า fallow blue นะครับครับผมที่ที่มีอยู่ในสายงั้นชุดนี้จะมี split violet ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ก็ทักได้ครับทักเข้ามาได้ครับผมตัวที่มี
ค่ะ
split violet ครับผมครับอันนี้ sun conure นะครับพร้อมทำนะครับอ่าที่บอกว่าคู่ละหมื่นอ่าตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทยอยเริ่มให้ลูกค้าที่ที่ที่ติดต่อเข้ามาบ้างแล้วนะครับ
หมายถึงว่า
นะ
อี พี ที่แล้วนี่มีติดต่อเข้ามาเยอะ
มีมีมีได้บางท่านแล้วใช่ครับมีได้บางท่านแล้ว
อ๋อ ค่ะ แต่นกไม่พอ
ใช่ใช่ครับนก
ค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้ามามี
เริ่มอันนี้เริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มเสกเพศใหม่ไปทีละชุดทีละชุดแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปบ้างแล้วนะครับลูกค้าที่ยังสนใจท่านไหนก็ทักมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะอาจจะช้าบ้างแต่ว่า แต่ว่าถ้าทักเข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงรายละเอียดไว้นะถ้าผมนกนกมีมาพร้อม ผมก็ก็ส่งให้ได้นะครับ อันนี้ต่างจังหวัดส่งให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปให้หลายท่านแล้วนะครับ
อันนี้ก็คู่ละหนึ่งหมื่น
ครับผม คู่ละหนึ่งหมื่นครับ
อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุสองปีกว่าแล้วครับ
ค่ะ โตพร้อมทำนะ
โตพร้อมทำค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ถือว่าราคานี้ก็ถูกมากเลยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ชุดนี้เป็น ringneck นะครับ
ค่ะ
เป็นม่วง single แล้วก็ pied ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า แบบเนี้ยเรามีแบบ pied แบบเนี้ยหลายหลายคู่ที่เป็นนกพร้อมทำนะครับ
ค่ะ
นกที่มีเป็นสาย pied นะครับ แล้วก็มีเกือบหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี blue อ่า แล้วก็อ่าแบบอื่นเนี่ยที่เป็นเป็น clear tail ก็มีนะครับอยากให้ลูกค้าทักเข้ามานะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจจะอยู่ที่ร้านไม่เยอะ แต่แต่แต่อยู่ที่ฟาร์มเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อยากได้สีไหนก็ลองทักเพิ่มเติมได้
ได้ครับ ส่วนใหญ่จะมีเป็นสีอาจจะเป็นสีสูงนิดนึงอาจจะเป็น
ค่ะ
pied หรือจะเป็นมี split ที่เป็น
ค่ะ
split pied อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็น redwing เนี่ยก็ก็มีอยู่หลายหลายคู่ครับ เป็นนกพร้อมทำเนี่ยมีมีมีพอสมควรเลยครับผม
อันนี้จับคู่กันแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้จับคู่แล้วครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่คู่นี้
ครับผม คู่นี้สี่หมื่นครับ
ค่ะ
สี่หมื่นถือว่า
โตพร้อมทำใช่ไหมคะอันนี้
เป็นเป็นม่วงด้วย อ่า แล้วก็ตัวถ้าเป็น
ค่ะ
pied เนี่ย ลิงจะไม่ค่อยเห็น
อ่า
แต่จะไม่เห็นลิงครับผม
ค่ะเมื่อกี้ไปมองอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าหรือแสงกงบัง
ครับผมไม่เห็นลิง ครับผม
ค่ะ
ครับ
อยากได้สีไหนก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้
ครับ
ร้านก็จะมาที่จตุจักรมีนบุรีเฉพาะวัน
ครับ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันศุกร์ก็เปิดนะครับ
เสาร์อาทิตย์ ค่ะ ค่ะ
ส่วนนาพุธพุธพฤหัสเนี่ยโทรมานัดได้ครับ ก็จะเข้ามาให้อาหารนกให้อะไรอยู่แล้วนะครับแต่เผื่อมาเจอกันก็ก็นัดเวลาผมนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราจะลงช่องทางการติดต่อของร้านไว้ที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปนะคะ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้โดยตรงนะคะ ทางร้านก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ
ครับผมครับ
ค่ะ